ล่าสุดมีเหตุการณ์ที่รถเก๋งคันหนึ่งเพิ่งจะออกป้ายแดงมาเลยนะคุณผู้ชมคะขับมาอย่างเร็วหลังจากนั้นเหินข้ามสะพานแล้วก็เปลี่ยนเลนคุณผู้ชมคะไปพุ่งชนกับมอเตอร์ไซค์2คันที่เขาขี่อยู่ด้านหน้าแรงของการชนคือไปกวาดเข้ากับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างแล้วมีรถจอดอยู่5คันคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ชนกันไป7คันรวดบาดเจ็บไปถึง8รายค่ะ คุณผู้ชมนี่ดูจากคลิปต้องเรียกได้ว่าชนแบบเทกระจาดเลยเนี่ยนะคะ นี่รถเก๋งคันนี้คุณผู้ชมคะลงจากสะพานมาปุ๊บเหินข้ามสะพานมาชนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปกวาด รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่จอดอยู่ตรงวินนะคุณผู้ชมเนี่ย คือโอ้โหเจ็บกันไปถึง8รายคุณผู้ชมแต่เคราะห์ดีไม่มีใครเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 7 โมงเช้าที่ผ่านมานี้เองค่ะจุดเกิดเหตุอยู่ตรงทางลงสะพานข้ามคลองสำโรงถนนเทพรัตน์บางนาตราดในพื้นที่ขาเข้ากทมหมู่ 2 ตำบลบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราสามารถจับภาพนาทีที่รถเก๋งโตโยต้าครอสสีบอลป้ายทะเบียนจังหวัดชลบุรีขับอยู่ที่เลนขวาสุดพอลงสะพานมาก็ขับเปลี่ยนเลนมาทางซ้ายแล้วก็ไปพุ่งชนกับรถจักรยานยนต์2คันที่กำลังขี่อยู่บนเลนซ้ายทำให้คนขี่และคนซ้อนร่างกระเด็นไปติดที่หน้ารถเก๋งคุณผู้ชมคะแล้วก็ยังถลายไปบนถนนไปชนเข้ากับวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่จอดอยู่ใต้สะพานลอยคนข้ามชนกันไปเต็มแรงค่ะจนทำให้วินรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่5คันถูกชนจนกวาดเรียบคุณผู้ชมก่อนที่รถเก๋งจะเหยียบรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปจอดแน่นิ่งอยู่กลางถนนเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเจ็บไปทั้งหมด8รายเป็นผู้ชาย6แล้วก็เป็นผู้หญิงอีก2เนี่ยนะคะ หลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราและกู้ชีพโรงพยาบาลบางปะกงค่ะก็เร่งเข้าไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำตัวคนเจ็บทั้ง8รายส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์11เนี่ยนะคะสอบถามคนเจ็บเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ถูกชนจนได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังสามารถพูดคุยได้เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามถนนปกติเนี่ยแหละซึ่งเป็นทางตรงจู่ๆก็ถูกรถเก๋งพุ่งชนนาทีที่ถูกชนเข้าไปคิดว่าตัวเองน่าจะไม่รอดแล้วเพราะแรงที่ชนเนี่ยนะคุณผู้ชมทำให้ตัวของคนขี่มอเตอร์ไซค์ม้วนติดไปกับหน้ารถเก๋งเลยค่ะ
หนูก็ขับมาทางตรง แล้วพอเขาชนอีกคันหนึ่งเขามาม้วนตัวหนูมาไง เขาปาดเราเลย เออ ชนหลังหลานพอชนหลังหลานเสร็จมันตัวหนูก็ลง จากรถม้วนตีลังกามากับรถเลยอะตอนแรกนึกว่าตัวเองจะตายแล้ว เพราะว่า มันม้วนมากับรถเลยไง
ขณะเดียวกันไปสอบถามคนขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างคุณผู้ชมที่รอดมาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตอนนั้นตัวเองนั่งอยู่ที่วินจากนั้นรถเก๋งก็ขับเหินข้ามคอสะพานไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บนถนนแรงในการชนยังมากวาดรถที่จอดอยู่ในวินเนี่ย5คันรวดคือรถมันมาแบบไวมากคุณผู้ชมเฉียดตัวเองไปนิดเดียวก็เลยทำให้รอดจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ค่ะ
คือนั่งอยู่อะรถมันเหินสะพานมาเลยพี่เหินมาแบบอย่างเร็วเลยแล้วปาดมาหมดเลย แล้วคนสองคนน่ะที่เจ็บหนักอ่ะจอดคู่กันหันหน้าไปทางนู้น ปาดมาแล้วก็ ผ่านนี่ไปแล้วก็ชนคนข้างๆแล้วก็มาชนคนตรงนี้
แล้วเรารอด
รอดคนเดียว
ตำรวจก็นำตัวคนขับรถเก๋งไปดำเนินคดีนะคะในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสต่อไปคุณผู้ชมคะนี่ค่ะ นี่ก็คืออุบัติเหตุที่เกิดมาจากความประมาทจากการเปลี่ยนรถกระทันหันคุณผู้ชมคะขณะเดียวกันสอบถามคนขับรถเก๋งกันหน่อยคุณผู้ชมคะว่าเอ๊ะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นถึงได้มีการเปลี่ยนเลนกระทันหันผู้ก่อเหตุก็คือนายปรัชญาสังทองค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองขับรถกำลังจะไปทำงานในช่วงเช้าแล้วก็ยอมรับว่าตอนนั้นขับรถมาด้วยความเร็วค่ะพอมาถึงสะพานเนี่ยปรากฏว่ารถมันเหินแล้วก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกจนรถเสียหลักพุ่งไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์7คันรวดค่ะ
ผมอะขึ้นสะพานมา ทีเนี้ยพอขึ้นสะพานมาปุ๊บอะผมว่าเห็นมีมอเตอร์ไซค์สองคันเบรกเข้ามา ทีนี้ผมก็เลยหักเข้าแล้วมันก็เลยพุ่งมาทางนี้เลย
ไม่ครับพี่บอกว่าพี่เหินสะพานมา
ใช่ผมเห็นสะพานมาแล้วข้างๆมันมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆ
อ่ะ ไม่พี่เหินพี่ที่พี่พูดอะพี่เหินสะพานมาแล้วพี่บอกพี่หลบมอเตอร์ไซค์พอหลบมอเตอร์ไซค์เสร็จพี่ตรงมาเลย
เรามาเร็วเหรอ
นี่เลย
ใช่ครับ
คนขับยอมรับว่ามาเร็วซึ่งดูจากในคลิปก็มาเร็วจริงๆคุณผู้ชมคะแล้วลักษณะถนนเนี่ยมันเหมือนเป็นทางเลียบตรงถนนบางนาตราดใช่ไหมมันจะมีคอสะพานแบบนี้เยอะมากคือดูผิวเผินมองไม่ออกว่าเป็นสะพานนะแต่พอขับเข้าไปปุ๊บปรากฏรถมันเหินเพราะขับมาด้วยความเร็วก็เลยเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้เตือนภัยนะคนที่ชอบขับรถเร็วหลังจากนี้ต้องขับให้ช้าลงมีสติให้มากขึ้นเพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุมันทำให้เกิดความสูญเสียคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ถูกชนได้รับบาดเจ็บไปถึง8รายคุณผู้ชมคะ